หน้าที่การงานของผมคือการพาทีมชนะเกมการแข่งขัน รวมถึงช่วยเหลือให้ผู้เล่นทำผลงานที่ดีออกมา มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสโมสร หลักๆคือเรื่องราคาค่าตั๋วและการเลิกจ้างพนักงาน มันเกิดขึ้นเพราะเราทำผลงานออกมาได้ไม่ดีเป็นเวลานาน หลังผ่านการใช้เงินไปมากมาย เหมือนการลงทุนที่ไม่ออกดอกผลตอบแทน มันเป็นเรื่องยากแน่นอนสำหรับคนที่ต้องตกงาน ส่วนแฟนบอลก็ยังคงยอดเยี่ยมเสมอในช่วงเวลาที่ค่าตั๋วเพิ่มขึ้น มันคือความผิดของภาคส่วนกีฬาและวิธีเดียวที่จะช่วยคลี่คลายเรื่องพวกนี้ได้ก็คือ การที่เราต้องกลับไปชนะเกมแข่งกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกและเรามีเด็กเยาวชนในอะคาเดมี่ที่ดี เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องขึ้นราคาค่าตั๋วและเลิกจ้างพนักงาน รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันจันทร์ที่ 17 เดินหน้าสู่ครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ มาพร้อมบางประโยคตอบคำถามของรูเบน อโมริม ที่มีต่อประเด็นเรื่องการที่สโมสรกำลังมีนโยบายขึ้นราคาค่าตั๋วแฟนบอลและการกำลังจะปรับลดเลิกจ้างพนักงานอีกระดับ100 คนคำตอบของกุนซือวัย 40 ปี ถือว่าสะท้อนหลักการง่ายๆของธุรกิจฟุตบอลนะครับนี่คือธุรกิจที่แตกต่างจากธุรกิจทั่วไปเพราะผลประกอบการจะดีหรือเลวร้ายพนักงานในองค์กรจะอยู่ได้หรือไม่ได้ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือผลการแข่งขันของทีมงานภาคส่วนฟุตบอลสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ผ่านมาพวกเขาอาจถือได้ว่าโชคดีกว่าสโมสรอื่นๆตรงที่แม้จะล้มเหลวตกต่ำมาเป็นเวลา10 กว่าปีแต่ผลประกอบการของพวกเขายังติดลมบนในระดับต้นๆของโลกได้ก็เพราะสิ่งที่เรียกว่าบุญเก่าจากความสำเร็จมากมายในอดีตที่เป็นภาพลักษณ์หล่อเลี้ยงให้สโมสรยังยืนหยัดในความเป็นสโมสรที่มีแรงดึงดูดใจได้อยู่แต่ขึ้นชื่อว่าบุญเก่านะครับยังไงเมื่อถึงจุดหนึ่งก็มีวันเสื่อมสลายยิ่งไม่ได้สร้างบุญใหม่อันหมายถึงความสำเร็จใหม่ๆขึ้นมาตามยุคสมัยสิ่งที่หายไปก็คือเสน่ห์ของสโมสรในสายตาของคนรุ่นใหม่ๆที่เติบโตกันขึ้นมาที่ยอมไม่ได้อินอะไรกับสโมสรที่ไม่ประสบความสำเร็จมากนักมันจะไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่รอยคินเคยออกมาพูดไว้ในรายการหนึ่งที่เขานั่งพูดคุยกับอดีตเพื่อนร่วมอาชีพนั่นแหละครับว่าถ้าเขาเป็นเด็กที่เกิดขึ้นมาในยุคนี้เขาก็คงแทบไม่มีความรู้สึกชื่นชอบหรือสมัครใจจะรักชอบหรือเชียร์แมนยูไนเต็ดแน่ๆเพราะปัจจุบันนี้มีหลายสโมสรใหม่ๆที่ก้าวขึ้นมาเพื่อหวังยกระดับสโมสรของพวกเขาเองให้กลายมาเป็นทางเลือกการรักชอบของแฟนบอลมากขึ้นและดูมีแรงดึงดูดกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขณะที่ในส่วนของเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องบอกว่าฝั่งของปีศาจแดงดูจะเผชิญหน้าปัญหาจุกจิกไม่หยุดหย่อนนะครับตั้งแต่ข่าวร้ายที่มีออกมาเรื่องผู้เล่นแกนหลักบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นคอบบี้เมนูมาริโอกาเต้และโทบี้คอริเยอร์แถมหนักกว่านั้นคือรายของอามัดเดียโลที่ข่าวออกมาช่วง1วันก่อนแข่งว่ามีอาการบาดเจ็บเอ็นข้อเท้าระหว่างการฝึกซ้อมและหนักถึงขั้นสุ่มเสี่ยงจะต้องปิดฤดูกาลล่วงหน้าตามลิซานโดมาติเนสไปอีกรายนอกจากนี้แล้วยังมีรายงานในรายละเอียดการเดินทางด้วยว่าจากเดิมที่รูเบน อโมริมและลูกทีมจะต้องเดินทางไปลอนดอนด้วยรถไฟก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นต้องนั่งรถบัสแทนโดยเหตุผลจากการที่เที่ยวรถไฟถูกยกเลิกและเพราะเรื่องตัวผู้เล่นแกนหลักหลายคนต้องบาดเจ็บไปแบบนี้นั่นเองที่ทำให้รายชื่อนักเตะที่เดินทางที่ไปเยือนสเปอร์เมื่อคืนนี้เราจึงได้เห็นกันว่ามีชื่อของดาวรุ่งหลายคนถูกเรียกตัวไป standby ด้วยหลายต่อหลายคนอยู่บนม้านั่งสำรองขณะที่ line up 11 ตัวจริงรูเบน อโมริมมีการเปลี่ยนแปลง 4 ตำแหน่งจากเกมนัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนเริ่มที่มัตไทเดลิกกลับมาลงสนามอีกครั้งแทนที่ของเลนี่โยโลคาเซมิโร่สตาร์ตตัวจริงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้าปี 2025 เป็นต้นมาแทนตำแหน่งของอูกาเต้อเลฮันโดกานาโชเริ่มต้นตัวจริงแทนตำแหน่งของอามัดเดียโลที่ได้รับบาดเจ็บไป และสุดท้ายคือโจชัวเซิร์กซีออกสตาร์ตตัวจริงในโควต้าตำแหน่งของคอบบี้เมนู ส่วนที่เหลืออีก 7 คนประกอบด้วยอังเดลนาน่า นุแซมาซาวี แฮร์รี่มักไกวแพทริกดอกู ดิโอโกดาโล บรูโน่เฟรนันเดส ลาลาสมุนฮอยลุน ส่วนมานั่งสำรองก็จะมีอีไลแฮร์ริสัน ผู้รักษาประตูดาวรุ่ง แฮร์รี่อามาร์ตไทเลอร์เฟรดิกสัน ไอเดนเฮฟเวน วิกตอร์ลินเดเลิฟ แจ็คเฟชเชอร์ เซกูโคเน่ แจ็คมัวเฮาส์ และชิโดโอบี ในส่วนของเกมจุดน่าสนใจแรกก็คือตำแหน่งยืนในสนามของแพทริกดอกูกับดิโอโกดาโลที่เกมนี้รูเบนอมริมเลือกใช้งานตามฝั่งถนัดของทั้งคู่ นั่นคือดอกูยืนวิงซ้ายให้ดาโลมายืนวิงขวา แต่เกมในภาพรวมช่วงแรกเป็นฝั่งของสเปอร์ที่คุมกระแสเกมได้ดีกว่า เป็นฝ่ายที่ถ่ายเทบอลเคลื่อนที่คืบเข้าแดนของปีศาจแดงได้มากกว่า และสามารถทำได้ค่อนข้างต่อเนื่อง โดยปัจจัยหลักๆก็คือ ฝั่งของปีศาจแดงเวลาที่ตัดบอลกลับไปครองแล้วจะเปลี่ยนเฟสจากเกมรับเป็นเกมรุกนั้น พวกเขาค่อนข้างขาดความเชื่อมโยงในการให้บอลตำแหน่งต่อตำแหน่งกันค่อนข้างมากทำให้เวลาเอาบอลกลับมาครองแล้วก็ไม่อาจสร้างเกมเข้าแดนสเปอร์ได้เลยในช่วง 10 นาทีแรก ซึ่งรูปเกมออกมาเป็นการที่ลูกทีมของรูเบนอโมริมต้องกางตำรารักษาสมาธิช่วยกันเล่นเกมรับกันตลอด แต่ก็เริ่มมีจังหวะอันตรายต่อเนื่องช่วงก่อนเข้านาทีที่ 10 จากบอลยาวแดนหลังวางมาถึงฮอยลุนได้พลิกเข้าซัดติดเซฟแล้วต่อเนื่องด้วยกานาโชได้เก็บตกปั่นบอลลุ้นเข้าไปอีก แต่ก็ติดเซฟวิคาริโออีกหน ถือเป็นจังหวะอันตรายสุดที่ปีศาจแดงทำได้ใน 10 นาที แต่พอเข้านาที 12 เท่านั้น การบุกของสเปอร์ก็ได้ผลสำเร็จเป็นประตูขึ้นนำของพวกเขาจากจังหวะบอลเบิกวาวยิงไปติดเซฟโอนาน่าแต่บอลกระชอกเข้าทางปืนของเจมส์แมดิสันตามซ้ำดาบ2เข้าไป ช่วยให้ทัพไก่เดือยท้องนำไปก่อน 1-0 ปีศาจแดงเองเกมหลังจากนั้นก็เป็นรองสเปอร์ต่อเนื่อง แต่ก็มีโอกาสจะแจ้งที่ควรได้ประตูตีเสมอช่วงนาที 22 แต่น่าเสียดายที่กานาโชได้หลุดเข้าเขตโทษไปซะโล่งๆแต่กลับงัดโด่งลอยข้ามคานไปแบบห่างไกล ในภาพรวมหลังถูกขึ้นนำยูไนเต็ดเกมไม่มีอะไรมากเลยนะครับ จะได้ลุ้นจริงๆก็คือจังหวะบอลฉาบฉวยเท่านั้น จะหวังเรื่องการบิวอัพเกมเป็นระบบและจบที่การลุ้นเข้าทำประตูหาได้น้อยมากจนแทบไม่มีเลย ซึ่งก็เป็นปัญหาของพวกเขามาตลอดอยู่แล้วในเรื่องนี้ ครึ่งแรกจบที่สกอร์นำของสเปอร์ 1-0 พร้อมคำถามตัวโตของฝั่งปีศาจแดงว่ารูเบนอโมริมจะแก้ไขอย่างไร เพราะอย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่า11ตัวจริงที่เขาตัดสินใจใช้งานมันคือแผน A ที่ดีที่สุดเท่าที่ทรัพยากรในมือจะมีให้เลือกใช้งานแล้ว ทีนี้กับเกมที่มันชัดเจนว่าแผน A ดังกล่าวลงไปเล่นแล้วเป็นรองคู่แข่งชัดเจนกับขุมกำลังสำรอง ที่นอกจากวิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วที่เหลือคือดาวรุ่งทั้งหมดอโมริมจะคิดค้นแผน B ด้วยการส่งใครลงมาเพื่อคาดหวังว่าจะพลิกกระแสเกมนี้ได้ ขณะที่เกมครึ่งหลังรูเบนอโมริมยังยึดแกนหลักจาก 11 ตัวจริงที่ใช้ไม่มีการขยับเปลี่ยนแปลงอะไร แต่กลายเป็นว่าเกมในครึ่งหลังปีศาจแดงเร่งเร้าจังหวะเกมบุกลุกเข้าพื้นที่สุดท้ายของสเปอร์ได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับครึ่งเวลาแรก และมีโอกาสลุ้นทำประตูหลายครั้งมากๆในช่วง 10-15 นาทีแรกของครึ่งเวลาหลัง โดยเฉพาะจังหวะสับของกานาโชที่พุ่งจะเสียบโคนเสา แต่วิคาริโอประตูของสเปอร์ยังไหวตัวพุ่งไปปัดไว้ได้แบบน่าเหลือเชื่อ หลังจากเริ่มครึ่งหลังได้อย่างเร้าใจ แต่ทวงประตูตีเสมอไม่ได้ กระแสเกมก็เริ่มกลับไปที่สเปอร์ที่กลับมาครองเกมเข้าทำใส่บ้าง แล้ววูบวาบพอสมควรยูไนเต็ดเองก็มีจังหวะเข้าทำที่ได้ลุ้นนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยอย่างนาที 71 ก็จะมีจังหวะที่เซิร์กซีได้ขึ้นมงแต่บอลหลุดกรอบไปนิดเดียว แล้วก็อีกบางจังหวะที่ยิงยังไงก็ไม่ผ่านมือวิคาริโอ ช่วงท้ายเกมปีศาจแดงเริ่มกลับมาพยายามกดดันเกมใส่สเปอร์อีกครั้ง แต่ก็เลยกลายเป็นเกมที่ทำให้พื้นที่เปิดมากขึ้น จนเกมสวิงไปมาระหว่างเกมบุกของยูไนเต็ดและเกมบุกของทางสเปอร์ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็มีลุ้นจะทำประตูด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับทว่าความเด็ดขาดเฉียบคมอะไรไม่มีด้วยกันทั้งคู่ ก่อนที่นาที 90 อโมริมจะตัดสินใจส่งชิโดโอบีลงสนามกับช่วงทดเวลา 3 นาที แต่เวลาในสนามที่น้อยเกินไปก็ทำให้เจ้าหนูจากอะคาเดมี่ไม่ได้ลงมาทำอะไรช่วยทีมได้มากนัก เกมจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของปีศาจแดงต่อสเปอร์ที่สกอร์ 1-0 นี่ถือเป็นความพ่ายแพ้เกมลีกนัดที่ 12 ของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้หลังผ่านมา 25 เกม ส่วนอันดับในตารางถูกกดลงไปอยู่อันดับที่ 15 จากการมีแค่ 29 คะแนน กับเกมแข่งที่เหลืออยู่อีก 13 นัด ซึ่งมันน่าสนใจมากขึ้นเมื่อมองว่า โดยปกติคะแนนมาตรฐานของทีมที่จะเบาใจได้ว่าไม่สุ่มเสี่ยงจะตกชั้นก็คือเกณฑ์ที่ 40 คะแนนขึ้นไป การที่ยูไนเต็ดยังห่างจากคะแนนที่เป็นเกณฑ์นั้นอีกถึง 11 คะแนนจาก 13 เกม ที่หมายถึง 39 คะแนนเต็มให้ลุ้นสู้คำถามที่ผู้คนกำลังตั้งเป็นพาดหัวก็คือรูเบน อโมริมและลูกทีมในสภาพแบบนี้จะเก็บคะแนนได้กี่คะแนนจากแต้มทั้งหมด แล้วก็จะมีสถิติไม่น่าลื่นลมใจอย่างการแพ้เกมลีกไปแล้วถึง 12 เกมจาก 25 เกมแรก ซึ่งถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 1973-74 ที่ตอนนั้นในจำนวนเกมลีกเท่ากันปีศาจแดงแพ้ไปถึง 13 เกม ขณะที่ตัวของรูเบน อโมริมเองนั้นเจ้าตัวพาทีมแพ้เกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 8 เกมจาก 14 เกมที่พาทีมลงแข่ง ส่วนที่เหลือคือเสมอ 2 และชนะ 4 นัดนอกจากนี้ปีศาจแดงยังล้มเหลวในการทำประตูคู่แข่งมากถึง 10 เกมจาก 25 เกม มีเพียงเอเวอร์ตันทีมเดียวเท่านั้นที่แย่กว่านับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้มา นอกจากนี้ยังมีคำถามเจาะจงไปที่การตัดสินใจของรูเบน อโมริมในเรื่องการส่งชิโดโอบีลงมาในช่วงทดเวลาด้วยว่าทำไปเพื่ออะไร เพราะมันไม่ใช่เงื่อนเวลาที่เอาต่อการจะให้เด็กลงมาพลิกสถานการณ์หรือแสดงผลงานอะไรได้เลย หลังจบเกมรูเบน อโมริมกับสัมภาษณ์สื่อโดยเขายอมรับว่า ผมเกลียดความพ่ายแพ้มันเป็นความรู้สึกที่เลวร้าย ผมอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือผู้เล่น ผมเข้าใจในสถานการณ์ของผมดี ผมมั่นใจในงานของผม และผมแค่ต้องการชนะเกม ส่วนสาเหตุของการที่เจ้าตัวไม่ตัดสินใจแก้เกมเลยจนมาถึง 3 นาทีสุดท้ายว่าเพราะสำรองเป็นเด็กเท่านั้นหรือไม่เขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยากที่สุดในโลกและผมพยายามจะระมัดระวังพวกเขาที่สุดผมรู้สึกว่าทีมกำลังผลักดันไปสู่ประตูและรู้สึกว่าไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแต่พวกเขาจะได้เล่นคุณพยายามจะอ่านเกมเข้าใจในสิ่งที่คุณเห็นจากการฝึกซ้อมทีมกำลังพยายามเต็มที่เพื่อทำประตูและผมแค่รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรส่วนประเด็นเรื่องสถานภาพเก้าอี้โค้ชของเขาว่ายังมั่นใจอยู่ไหมว่ามั่นคงเขาบอกว่าผมไม่กังวลเลยผมเข้าใจแฟนๆรวมถึงเข้าใจในสิ่งที่สื่อคิดเกี่ยวกับมันอย่างที่บอกว่าผมเกลียดความพ่ายแพ้ส่วนที่เหลือผมไม่ได้คิดอะไรส่วนภาพรวมของเกมนั้นอโมริมชี้ว่ามันคือเกมที่มีความแตกต่างพวกเขาทำประตูได้แต่เราทำไม่ได้ทั้งที่เราก็มีโอกาสเรามีสถานการณ์ในการเล่นช่วง transition เราพยายามเก็บผลการแข่งขันแต่ที่สุดแล้วพวกเขาทำประตูได้ส่วนเราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้มันก็แค่นั้นปิดท้ายที่ความคิดเห็นของเจมี่ เลดแนปที่ถือว่าน่าสนใจเพราะเจ้าตัววิเคราะห์ว่านี่คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ชัดเจนว่าขาดผู้เล่นระดับชั้นนำจริงๆเพราะฉะนั้นคุณจึงต้องมีความอดทนเป็นอย่างมากเพราะนี่มันต้องใช้เวลา ซึ่งทีนี้ปัญหาใหญ่ก็คือ เมื่อคุณเป็นสโมสรที่มีสถานภาพระดับอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคุณมักไม่อยากได้ยินคำพวกนั้น มันเป็นเรื่องยากจริงๆสำหรับแฟนบอลยูไนเต็ดที่จะดูเกม ก็อย่างที่บอกครับว่ามันน่าสนใจเพราะคำว่าความอดทนกับเวลามันคือสิ่งที่แฟนบอลเองก็ตระหนักดี แต่คำถามคือ ถ้ามันคือการใช้ความอดทนและเวลาไปกับอะไรก็ตาม ที่ปลายทางจะไม่เกิดดอกผลตอบแทน ความอดทนและเวลาที่เสียไปล่ะนั่นแหละครับประเด็นที่แฟนๆเริ่มจะกังวลกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว